ว่าเราอันนั้นนี่บ่
เอา จวดโอ้ปลาแลนหนีเหรอเอา
จวดเลยเด้เอาเลยไหนสร้างออกเลยนะไปสิว่าเลยเด้
เอาเลยเอาเลย บ่
เออป้าสร้างออกมันบ่ต้องอันนั้น
เอา เป็นกับบาทแรกแหกหมานครับพี่น้อง
เอาตามแล้วตามแล้วปลาบึก
สีหมานบ่ครับ
สิเบิ้ลย้อนแง่นี่ละปะบึก
ฮะโอ้มีปลาบึกน้ำบ่
เอาขึ้นไปเล่าแล้ว
ครับปลาบึงบ่ใหญ่เอาขึ้นสามเอา
โอ้
ปลาบึงตัวบ่ใหญ่แต่ตัวละโล
6 เดือน 7 เดือน
โลเท่าไหร่โล8โล9
2 โล
ไปจุดตัวเลยไหมเอา
จัง
จังจังเป็นจังเอา
<laughs> ผู้ซอยติ่งขึ้นมวนเลยเนาะวันนี้
จังเป็นจังครับ
จังครับ
จังเป็นจังครับ
โอ้ตั้งบุญกับว่าตั้งบุญครับลงแล้วอุ้ย
เอาเด้อ
เบิ่งบาทนี้ครับพี่น้อง
จังเป็นจังครับ
โอ้ยเอาบ่ได้นี่มันค่าหักใหม่เด้
ใจสินึกคือได้บัดนี้เอา
เออ
โอ้
ตายหาแล้วบัดจังเป็นจังครับเอาบ่ได้
ลงเลย แล้ว
โอ้ยแบบนี้แพ้แหฝ้รั่งผมกันห้าบ่ได้นี่กันตุ้มตีนบ่ได้นี่
โอ บ่ ไอ้ลูกชายลงไปเอา ไป
มีบันไดป่ะครับ <laughs> สงสัยสานีต้องใส่บันได
โอ้ถือได้ว่าอันนั้น เจ้าตัวอันนี้อันนั้นโอ้ยครับค่อยๆ
ปุ้ย
เอา
โอ้ย
ปลาบึกอีกแล้ว
ซุ่มยุ่ม
ปลาดุกเนี่ยปลาดุกพอ
เอ๊ะท้อง
ไปไม่ได้
ขาดได้นั่น
เราบอกเป็นหยังไม่ซ้ำนะฮัก
บ่ เอ
ครับเอ็นนี่มันเอ็นแข็งอยู่
อพี่น้องเอ้ย
มานี่
อายะครับอายะ
ฮัลโหล ครับ โอ้ยวานแล้ว
โอ้ปลาดุก
วานแล้วครับวานแล้ว กำลังวานนี่สองเทือ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยไปแล้วครับคุณ
ได้เทือละ20 กว่าโลนี่ละ
<laughs> ในเดือนละ20 กิโล
ครับเบอร์เท่าไหร่นะตัวแล้วก็อันเฮ็ดอยู่นี่
นี่ครับบาทนี้ประมาณเกือบ100 ตัว โอ้มีหอดปลาบึก
ปลาดุกก็มี
อู้ปลาบึกอยากจับเป็นไหมบึกแท้ป่ะครับ
บึกแท้
บ้านนั้นก็
อู้กันแท้เอาเป็นไหม
บ้านนั้นเลยแล้วต้องว่าบ้านไอ้เขาบ้านนั้นก็บ้าน
เดี๋ยวมันจะถึง
บ้านทึกพุทธ
โอ้บึกแท้ เอาพี่น้องมึงทั้งหมุนครับ
บอกเพื่อนด้วยว่าปลาบึกเอาไว้
เอา เบิ่งแหแดงแหแดงกับแหไล่พางครับผู้ใดสิมัน
นี่ปลาบึกอีกอ้น
โอ้ทั้งนี้ได้ปลาบึกครับพี่น้อง
ปลาบึกเอาคืนเด้อ
โอ้ปลาบึกเอาขึ้นอ๋อครับผม
จ้ามีบ่จักโตดอก
แมนเป็นตาเลี้ยงมันไหวครับ โอ้ยอันนี้เอาแหทีลงเลยบ่าย <laughs> อุ้ย
แหเจ้าของสระเพิ่น
อุ้ย
อ้น
แบบนี้เขาเอิ้นเอียงนี่ซุ่มยุ่มบ่ <laughs> ซุ่มยุ่มมันแปลว่าอย่าง
เอาอ้นไปข้ามหัว
โอ้ยตาย
อ้น
บาทละ20 โล
มาคนไปซ้ำอยากเอา
จวด อ๋อ คันน้องนี่ผู้ใดบวชก็จักสิว่าจังไหนเด้อ <laughs> โอ้ย โอ้หมานสู่ผู้สู่คนครับเฮียซื้อร้านไหนคือหมานนี่ครับ <laughs> พ่อ เอาเบิ่งแหลายพางครับพี่น้อง เบิ่งทั้งหุ่นครับติดตั้งแต่จอมพี่น้องเอ้ย เอา ฟังสากสานสั่นเนาะ เอาสร้างนกยาซาเจ้าป่านสิหมดก่อน เบาๆเมียไหนมานำบ่นี่ เอาลุงมา ลุงมาปลดปลาซอย โอ้ยขึ้นได้บ่ละไอ้ เออคัดใส่เอา โอ้ปลาหนาแหง มีแหป่ะครับนี่มีแหป่ะ โอ้ย เอาสร้างนกเจ้าอย่าตกสากับพ่อ
พู นพูนพูนพูน
ขันเจ้าตกสานี่เอวเจ้ากิ้วแท้ <laughs> ไป <laughs> นี่ครับ เป็นแบบสาลึกลับหมายลึกลับพี่น้องอยู่ในป่าครับ <laughs> มากันเกือบบ่ถึงเอา โอ้ยบังไพ่เหรอ <laughs> ซูมยังมันแปลว่ายัง
เดี๋ยวเห็นตั้งนี้ดึงก่อนมัน รวดบ่เหรอ ป้ายังคือดึงแฮะ ตัวใหญ่มันขึ้นบน
ขี้ต้มหลายบ่คะนี่เจ้าของสา
ก็สิบ่หลายดอกฟังกันบ่พัง
ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวน่ะ
โอ้ยแหเปิดอู้นี่ปลาบึก นั่นดิ
แหกอกัน
หลุดแล้วเอา โอ้สร้างนกหมานไหม โอ้โอ้ยซูมยุ่ม <laughs> จะ เสียดายผู้ใหญ่เบิ่มบ่ได้มานะครับ ผู้มักซุ่มยุ่ม ปุ้ยแหขาวเฮ็ดคักแท้อ้าย <laughs> อุ้ย ปาติโดเอา เสียแดงแรงฤทธิ์ครับเดี๋ยว สั่งเฮ็ดอยู่ครับ
เพิ่นยังหน่อยใจอยู่เพิ่นว่าเฮาบ่แม่นคนสนิทสนมเนาะเพิ่นว่าคือเว้าจังซั่น
ว้า แขนสั่นว่าที่ใส่เสียทีมงานเสียเสียเหียนต้องแขนยาวไหม เจนเย็น
ก็พอได้อยู่เขาไปทอดเนาะ
เออ
ใช่
เสร็จแล้วเจ้าของบ่อครับปลาบึกมาเอาเด้อครับมันสิเหย้า
ทางมาใส่เอา ว่าอยู่มันก็ดึงแห้งอยู่
พี่ครับปลาบึกครับ
มาปลดเอานำ
มาหมดแล้ว นี่ครับหมายลับครับหมายลึกลับลึกลับยางแห้งพี่น้อง แบบ ผู้ซอยติ่งโอ้ยจะบอกไปสายไปขวาขามทดสองทดโอ้ยกองเหล็กจักอีหยังมันนึงมือเบือดนะ สัวสิมาหอด เอ้ยผู้ซอยติ่งซุ่มยุ่มครับ เต็มพ่อวายะ ขึ้นมาได้วันนี้เอาเฮ็ดจังไหนเนาะวันนี้ แหขาดหมด
บ่เดี๋ยวจะไปดึงซอยดอก
เต็มพ่อวายะ เอาคือมาสวดปลาหนวดมาเนี่ย เออพอผู้ซอย ปลาหลวดแม่คือมาสวดแล้วมาเนี่ย โอ้ยหมานข้างนอกหมานข้างนอก โอ้ เออนี่ครับผู้ซอยติงครับคือหมานคักหมานเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอา
ว่าซื้ออยู่ครับแหปาก
อุ
ปลาย่อย้ฮะปลานี่มันจะได้มา
ย อุ้ยสาได้หน่อยอย่างไหนคือเลี้ยงปลาได้หลายแต่
งาม
มันคือบ่นอกไหม
แต่แค่เราไม่อยากตัวตี
แม่นคันบ่ตีนี่บ่รอดแท้
แต่บ่มี
ปล่อยจักหมื่นโตครับ
เราปล่อย
40,000
4,000 กว่า
โอ้ 4,000 แสดงว่ารอด
รอดกระเบิด
เปอร์เซ็นต์สูงแห้ง
แม่นรอดเบิด
ปลา 4,000 มันเหลือหลายแห้ง
นี่มาเอาปลาบึกไปขัง
เขียนชื่อเพิ่นทุกคนแล้วก็สร้างกันได้ด้วย
นั่นก็ได้บ่
เออ
ไปกันว่าใส่ที่อะไรด้วย
ยัง
เอา
ปลาตัวนี้ย่านฮอด30 โลบ่น
จอบบอลเลยบ่ไอ้
โอ้
จวดเอาแหทีครับ <laughs> โอ้ย
มันคากโพดนะเนี่ย
<laughs> เอาครับพี่น้องตึกแหนี่บ่ต้องฟ้าบ่ต้องญาติกันครับ
มัวต้องไปยาก
เออแล้วก็บ่มีบวชครับ ผู้ใดบวชฤดูมาศึกนี่ก็ได้ครับ เออ โล35ครับพี่น้องนี่ครับไอ้เจ้าของบ่อครับผม
ครับ
สุดยอดครับ เลี้ยงปลาดีๆแห้งพี่น้องเลย นะ
ว่าจะขยายอาณาเขตอยู่นี่
แม่นั่นแม่โคอยู่ใกล้นั่นหรือไอ้ก็ไปเลี้ยงหันเลยน่ะน้องเขาขุดไม่นั่น
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
เออ
ปล่อย 3-4,000 ตัวอยู่ครับ
ครับผม บุ้ยแหสมพู่ครับเครียดคักแถบบัดนี้
ตัวนี้โอ้ยมันขาดนี่
แหตัวนี้มันพิเศษจังเลยนี่
เฮียพิเศษก็คือเฮียนี่มันหมานไปใส่ขาดทางมันบ่มีหู
บ่อ๋อมันหมาน
หมานแห้ง
เราเป็นอย่างมันคือจังหวะมันเข่าเผาดี
มันเป็นในเผาเขาเจ้าเฮ็ดถึกสโลกไง
โอ้ถึกสโลก
ครับเพิ่นเผาถึกสโลกมันจะเข้าเห็นหมอจะลงเผาเบิดเลย
บ่เฮ็ดจังได๋สิได้สโลกจังซี่บัดนี้
แต่ต้นนี้ก็ถามสร้างบุญพอผมเอาในสร้างบุญมา
โอ้แหสร้างบุญ
แมน
นี่ครับเผาถึกสโลก
ครับแมนเผานี่คือเผาถึกสโลกแห้งแห้งดังนี่
ปลาไปออกกันอยู่เผาเลย
เขาเผาเบิดเลยเห็นบ่มีเลยนะบุญเขาเผาปึ้มเบิด
ครับ
แหด่างอื่นสิบ่เข้าแบบนี้
คือกันแหใด
แหด่างอื่นสิบ่เข้าแบบนี้แม่น
เผามันบ่ดี เผามันบ่ดีปลากระตือนเผาหรือบ่เข้าเผาเด้
ตื่นครับแม่น
เออ
มันสิคนละแบบเลย
ครับ
ถ้าผมตึกมาแหผม20กว่าผืนมีด่างนี่กี่ผืนนี่
เอาเดี๋ยว
บ่
ครับ20กว่าผืนแหมีด่างนี่
ขนาดมันอ่อนมันยังเข้าเผาดีเนาะ
แม่นเข้าเบิด
ครับขนาดปลานิล เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งตัวนี้สิเข้าเผาบ่ครับ โอ้แพ้ผู้ซอยติ่งอยู่ครับ หรือผู้ซอยติ่งเอาขึ้นหมดบุกกับบ่ฮู้ <laughs>
พ่อไอ้น้อง
บ่ฮอด
พ่ออ้น
อุ้ยบ่ฮอด
แม่น
เดี๋ยวผู้ใดอยากได้ปลาหลายๆครับผมที่ว่านซอย
บอมาทางทดทางทดมาสายทด
ฮะ ผู้ใดอยากได้ปลาหลายๆครับผมที่ว่านซอย
บอลเขาจกบอลไมโครเขาจกอันนั้นเฮ็ดไอ้แรกน้ำนี่ว่าสั่นบอกเขา
เดี๋ยวพี่น้อง ไปเอาแหก่อนครับ
โทรศัพท์ดังค่ะ
ครับเห็นอยู่ คักเลยแกบ่ไป
โอ้ ย30 โลพุ่นละนี่คือ
ครับผม อ้าวครับผมจ้าโบ เออหอดไมโคร เรามันสิมีทางเลี้ยวขวามาในป่าย่างเห็นบ่
พี่น้อง
นี่เพิ่นถือเพิ่นบอกอยู่เราบอกเพิ่นนี่เดี๋ยวโทรหาหนักเก้งหนักเก้งกัน
บ่หนักดอกบ่เฝ้า
บ่แตกบ่เนาะบัดนี้บ่แตกอีกหลายคนหนึ่ง
บอกมาพี่มันจะสิว่าง่าย
เริ่มถึกแหเนาะหลายแหละ
นอนลางเขาจะไปแกเลย
เอา
ฮะ
แล้วมัน10 โล
จะนอนหลับบ่
บ่เสื่องหลับดอกแต่มันบ่จ้า
ซุ่มอยู่บ่เนาะซุ่มอยู่บ่เนาะ
เดี๋ยวก่อน
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวาบ่
แมคโครแล้วก็ แล่นมานำคลองเรื่อยๆเขาสูบเห็นบ่เขาสูบน้ำบ่
ไปหับเลยดีกว่า
เห็นบ่เขาสูบน้ำอยู่นั่น
ติดบ่ล่ะ
แล่นมาใต้เขาสูบน้ำมาแล้วก็แล่นมามัน
บ่หมานซ้ำ ของพ่อผู้ซอย
เห็นรถแล่นก่อนบ่นั่น
พ่อผู้ซอยหมานแห้ง
แล่นมา
เกิดอยู่
มันสิโค้งแล่นรอบป่า
กู้เหมือนเหตุการณ์นั่นน่ะเขาเผาแล้วนะ
บ่ต้องฮ้อนแมคโครมัน
มันก็โดนมันเขาเผา10 โลอยู่
โอ้ย
เลี้ยวขวา
เอาพี่น้องหากินหมานอยู่ตัวนี้ โอ้ย แห้งแห้ง
แมนมาน้ำเสาไฟเรื่อยๆมา
กัดใส่ครับกัดใส่ โอ้หวานรุ่นหมู ผู้ซอยติงเอาเมิดเดี๋ยว เอาได้อยู่ประมาณ10 โลครับ
อืม ประมาณจักโล
ยอด ยอดได้หรอ
บ่เขาเผานะย่ามันบ่ปล่อยเขาเผาก่อน
อืม
เจ้ามาหาเอาเฮียขึ้น อันนี้แน่นวะ
ขึ้นแล้วกันต้องขึ้นมากว้างแห่งมันแห่งติดโพสแห่ง
แม่โคเขาสูบไม่หูไปถามเขาแม่โคที่เขาโจกคู่เฮ็ดนี่บ่เฮ็ดหนองนี่บ่ มีสองสาย โมเมนสายนั่นสายแบบนั้นสูดสายที่ออกมาทั้งอันนั้นบอลรถโคเขาโจกอันนั้นที่ไหน ไปฮะ วันนี้ผมจะไปหาเอา จอด
ปาดอีโด ได้หยุดเดี๋ยวมาตุ้มจากนี้ไปโอ้ยมันย้อนแสง
โอ้
โอ้ไปหาคนไหน
อืม คักแข้งคักแข้ง โอ้ยเต็มกระสะ อืม
แล้วเก่งมาเพิ่งแหขึ้นไปแล้วบ่ได้ละบาด คือแล้วบ่ตึกบ่ตายเลยนะเก่งมาเพิ่มผ้าออก แต่ก็สิเหลืออยู่วัน10กว่าโลอยู่เลยนี่ ขนาดเพิ่มผ้าออกเลย กระดาษเพิ่มเผาแต่เกมว่าเพิ่มเผาออก
มานะ
ปลาอยู่ ปลาอยู่กลาง
กบกบครับได้กบพร้อมนะครับวาดป้าได้กบ โอ้ยกบ กบครับกบ